ใช่
จะลำมันใจครับ
ฉลามพลันชัยนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสี่
เจอใครวันนี้สมิงเดชไหม
สมิงเดช
เคยชกกับเขาไหม
ไม่
ยังไม่เคยพิกัดนี้โอเคไหม
ก็ปล่อยมา
ใหญ่ไหม ปล่อยๆนะปกติเราชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสามสิบสามเอ็ดก็ได้
แต่ก็ยังได้รายการใหญ่อย่างนี้ต้องชกกันนะเราสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
หกสิบสองสาม
ปีนี้อายุเท่าไหร่ล่ะ
ยี่สิบเก้า
ชกมวยมารวมสักร้อยเท่าไหร่ได้สองร้อยถึงไหมเกินไหม
ไม่
ไม่เกินนะเราเป็นมวยประเภท
ครบเครื่อง
สมิงเดชนี่เขามีแข้ง ไม่มีปัญหานะ
ไม่
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
แต่
เป็นคนจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
อ่ะควักไปครับเชื่อนะวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวใต้เป็นกำลังใจจะล่ำนะครับ
โอเค
เอาชัยชนะกับถึงทุ่งให้ได้ครับ
โอเคขอบคุณน้องใจโชคดีครับ
สวัสดีครับผมสมิงเดชนอนุมัติ
เจอกับฉลามใช่ไหมวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบสี่ปอนด์
ตอนนี้เกินไป
จุดแปด
ซ้อมอยู่ที่ไหนเนี่ย
นอนุมัติยิม
ที่เดิมนะกี่วันซ้อมมา
ประมาณอืมเดือนกว่า
เราเป็นมวยประเภทยังไง
ก็แข้งซ้ายซ้าย
เห็นฉลามก็ไม่ยังไงสไตล์ไง เราน่าจะสูงกว่าไหมสูงกว่าไหม
ก็ได้ร้อยกว่า
อ่าเราสูงเท่าไหร่สูงความสูงเรา
สูงร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ล่ะ
หกสิบหก ยี่สิบสาม
สามไฟหลังเป็นไงผลงาน
ก็มีชนะเพชรดำแล้วก็แพ้ที่ลำน้ำมูล
ที่ไหนที่สามยกไหม อาร์ดับเบิลยู
ใช่
ใช่ไหมอ่าน้ำหนักปล่อยๆอีกทีนึง
ไปปล่อยหกสิบหก
ชกมวยมาเท่าไหร่ได้เนี่ย
จำไม่ได้
จะไม่ได้นะร้อยอัพนี่ไม่แน่นอนอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้
ก็ฝากแฟนมวยและ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอน
โอเคขอให้โชคดีครับผม